ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องมารวย Channel นะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีก เช่นเคยครับกับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะนำ เหรียญชนิดละ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับมา ประเมินราคาให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับว่า เหรียญแบบนี้ปีพศนี้จะมีราคาประเมิน อยู่ที่เท่าไหร่นะครับจะสูงหรือจะ มีราคาประเมินที่ต่ำนะครับโปรด ติดตามคลิปกันให้จบนะครับเพื่อที่จะได้เป็น ความรู้นะครับเบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับการประเมินราคานะครับว่าเหรียญแบบไหน จะมีราคาเป็นยังไงนะครับเป็นที่น่า พึงพอใจสำหรับพี่ๆน้องๆบ้างหรือ ไม่นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวของ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับทั้งสามเหรียญนี้นะครับเราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับให้กับช่องของเรานะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับในการหาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาดูกันที่ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเหรียญ แรกกันเลยนะครับนั่นก็คือเหรียญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบแปด นะครับเป็นเหรียญที่มี ยอดผลิตออกมาที่ ถือว่าค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเป็นเหรียญที่ ติดลำดับนะครับต้นๆนะครับของเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเราก็มาดูกันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญอลูมิเนียมบอนซ์นะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์เส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมี ข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ สำหรับขอบเหรียญนะครับก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสาม สิบแปด นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็นตัวเลขบอกราคานะครับโดย มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิกนะครับโดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านเหรียญนะครับซึ่งถือว่ามียอดผลิตออกมาที่ ค่อนข้างจะน้อยนะครับนั่นก็คือเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ หายากติดลำดับที่ ติดลำดับต้นๆนะครับของ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ครับแล้วก็มีความพิเศษอีกแบบหนึ่งครับว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับเริ่มจะ หายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรากัน ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับไม่ค่อยมีการนำมาจับจ่ายใช้สอยกันเท่าไหร่ครับเนื่องจาก ราคาของสินค้านะครับที่เราจับจ่ายใช้สอยนั้น ไม่มีเศษที่จะให้ถอนนะครับสำหรับ ยี่สิบห้า สตางค์หรือว่า ห้าสิบ สตางค์ครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับที่น่าเก็บสะสมนะครับซึ่งการเก็บสะสมเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับไม่มีผลกระทบ ต่อการดำรงชีวิตประจำวันของเรานะครับ บางคนก็อาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้ดู ในได้ศึกษานะครับภายในภาคหน้าครับส่วนบางคนก็อาจจะเก็บไว้ เพื่อเชิงพาณิชย์ครับเราก็ไม่ว่ากันนะครับส่วน ราคา เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้ครับมีราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกรุ่นหนึ่งครับอีกปีพศหนึ่งครับเป็นปีพศ สองพันห้าร้อย สามสิบสี่ นะครับเป็น มียอดผลิตออกมาที่ค่อนข้างจะ เยอะกว่าปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับเราก็ คอยติดตามรับชมนะครับว่าจะมีราคาประเมิน ไว้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็มาดู กันที่ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญ กระสาบนะครับอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบหก มิลลิเมตรน้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับวัดพระมหาธาตุนะครับวรมหาวิหารนะครับส่วนด้านบน ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับ ด้านล่างนะครับก็จะมี ตัวเลขบอกราคานะครับมีทั้งเลขไทยและก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่าง ตัวเลขทั้งสองนะครับสำหรับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับรุ่นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่ามียอดผลิตออกมา ไม่มากเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือ เหรียญนี้นะครับก็ยังเป็นเหรียญที่น่าสะสมนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมและเริ่มมองหากันไว้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับ ไม่มีการผลิตขึ้นมาอีกแล้วนะครับ และอีกอย่างครับเริ่มจะ ค่อยๆหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรา ไปสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับสำหรับ เหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับ ส่วน ราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้ครับเป็น เหรียญปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบนะครับ ซึ่ง ยอดผลิตนั้น ก็ยังเยอะกว่าปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบแปด และปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ อีกสักครู่นะครับก็จะมาดู การประเมินราคากันนะครับ ว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จะสูงหรือจะต่ำนะครับสำหรับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ มาดูกันข้อมูลของเหรียญกันครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ อลูมิเนียมบอน ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบหก มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งจุดเก้า กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ฉลองพระองค์คุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระบรมธาตุเจดีย์นะครับ วัดพระมหาธาตุ วรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านบนก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า ประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างครับก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคานะครับ มีทั้งเลขไทยแล้วก็เลขอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านเหรียญนะครับ ซึ่ง ถือว่ายอดผลิตเยอะที่สุดนะครับสำหรับ จำนวน สาม เหรียญนะครับที่มา นำมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนี้นะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยาก จะมาให้พี่ๆน้องๆครับได้ เริ่มสะสมได้เริ่มเก็บกันไว้นะครับ ก็อย่างที่มารวยได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเหรียญชนิด ยี่สิบห้า สตางค์นี้นะครับ ได้ ค่อยๆหายไปจากระบบหมุนเวียนของบ้านเรานะครับ จึง และอีกอย่างนะครับ ทางกรมกษาปณ์ได้มีการเรียกเก็บคืน ไปเป็นจำนวนมากแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็นำไปผลิตเป็นเหรียญกษาปณ์รุ่นใหม่นะครับ ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนของบ้านเรากันต่อไปนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นติดตามนะครับ ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดต ใหม่ท่านรับชมกันสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าหากว่าข้อมูลของเหรียญนะครับ ผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปหน้าคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเหรียญแบบไหนมาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมกันโปรดติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ